ว่าไงลูก หิวไหม หิวเหรอ หิวเหรอปักเป้า ปักเป้า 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 อ้าว ฝนเล็บละ พ่อซื้อที่ฝนเล็บให้ไม่ไปฝนละลูก โลมา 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 โลมาพ่อพูดอยู่ด้วยอยู่นะ โลมาพ่อพูดด้วยอยู่ โลมา เงี้ยวสักเงี้ยวสิ โลมา ปักเป้า ปักเป้า <laughs> หนูอยากเป็นคนเหรอ โลมา อ๋อไม่เล่นไม่คุยไม่เล่นไม่คุยอะเนาะ ชอบอยู่คนเดียวเนาะ หนูชอบอยู่คนเดียวอ้าว มันมันไม่ใช่อ่ะลูก <laughs> อ๋อแต่งตัว โลมา โลมา โลมาลูก โลมา โลมา ว่าไงปักเป้า หนูเอาอะไร หนูจะเอาอะไรพูดพูด หนูจะเอาอะไรพูด พูดมาลูก เพียงเอ่ยกล่าว เพียงเอ่ยกล่าวพ่อก็จะไปเอาให้เลยอยากกินอะไรขนมใช่ไหม ขนมเนาะขนม ได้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 พ่อเอาขนมให้กินนะ ปักเป้า พี่โลมาเขาไม่กิน อาหารเม็ดในอาหารเปียก ก็เลยต้องแยก ส่วนตัวเล็กไม่ค่อยกินอาหารเม็ด ก็เลยต้องผสมเยอะหน่อย แต่กินอาหารเม็ดในอาหารเปียกงงไหม <laughs> เออ กินเยอะๆลูกโตไวๆ โอ้ โลมาทำไมหนูน่ารักจังเลยอุ้ยดูกิน เคี้ยวเบาๆหน่อยสิลูก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを。